ทีน่านะครับเป็นเกี่ยวเรื่องของดวงตาโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้จะสังเกตไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของลูทีนลูทีนมาแรงนะฮะสารสกัดจากลูทีนนะครับซึ่งลูทีนทั่วไปเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าร่างกายดูดซึมได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นลูทีนตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า สารอาหารบางชนิดเนี่ยนะครับมันต้องใช้สารอาหารอื่นๆในการช่วยในการส่งเสริมในการดูดซึมส่งเสริมในการนำไปใช้ประโยชน์ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรากินวิตามินซีเดี่ยวๆเข้าไปบางทีร่างกายอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ การได้รับวิตามินซีเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะสู้กับสู้สู้การกินส้ม สองผลไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าในส้มเนี่ยมันไม่ได้มีวิตามินซีอย่างเดียวมันมีไบโอฟลาโวนอยด์มันมีอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่บางทีด้วยด้วยความที่เทคโนโลยีสมัยเก่าก็เข้าใจผิดว่ากินกินเดี่ยวๆจะได้ผลกว่าเหมือนกันครับลูทีนครับถ้าเราเอาลูทีนมากินเดี่ยวๆเนี่ยร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมได้เพราะว่ามันต้องมีองค์ประกอบตัวอื่นมีสารอาหารตัวอื่นในการนำไปเข้าสู่กระบวนการดูดซึมของร่างกายนะครับซึ่งนวัตกรรมของ นิวทริเจนเนี่ยครับเป็นนวัตกรรมรากฐานที่มาจากผลการวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยดรกุนเทอร์โบเบลนะครับได้วิจัยเลยว่า ร่างสารอาหารทุกชนิดนะครับมันต้องมีโปรตีนหรือตัวสัญญาณนำพานะครับซึ่งทุกชนิดของเราเนี่ยครับจะมีโปรตีนสัญญาณนำพาทั้งหมดนะครับก็เลยสามารถทำให้ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเห็นผลได้เร็วนะฮะลูทีน่าก็แน่นอนครับเกี่ยวกับบำรุงสายตาเลยนะครับเกี่ยวกับการคนที่มีปัญหาด้านสายตาตาเป็นต้อนะครับตาเป็นวุ้นตาเสื่อมต่างๆโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับ ก็สามารถดีขึ้นได้นะฮะในระยะเวลาก็ประมาณขอถ้าเป็นดวงตานี่ผมขอประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้าวันนะครับอันนี้จะเห็นผลชัดนะเพราะ คุณพ่อผมนะครับก็ก็ได้ทานตัวนี้เหมือนกัน นะครับจากเดิมทานกาแฟบำรุงสายตาท่านก็บอกว่าดีนะฮะพอมาทานตัวนี้ท่านบอกว่าโอเคมันก็เห็นชัดขึ้นมากกว่าเดิมอาจจะเป็นผลพวงที่ ได้กินกาแฟบำรุงสายตามาส่วนหนึ่งแล้วด้วยนะครับ